ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู อันนี้ ปุ๋ยหมักนะปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักเล็กๆนะครับเพื่อนๆเนาะ กำลังร้อนเลย <laughs> นะครับ นี่ก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็แห้งๆไปนะครับเพื่อนๆแห้งๆไปเดี๋ยว <coughs> คงจะเติมน้ำหน่อยนะครับ เนาะ ร้อนมากนะครับเพื่อนๆ ปุ๋ยหมักเนาะ พอดีผมไปดูคลิปไอ สารคดีเรื่องหนึ่งนะ เห็นเกษตรกรของต่างประเทศนะครับ เขาทำเชื้อราขาวในแปลงของเขาเนาะ ก็เลยอยากทำบ้างนะครับ เออ อยากลองดูนะครับว่าเอ้ยทำไงวะให้เชื้อราขาวมันคุม พื้นที่ของไอ้นี่นะครับ ของกองวัสดุปุ๋ย คุมพื้นที่ของดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยลองทำดูเองบ้างนะครับ ดูนะฮะว่าเชื้อราขาวของผมมันจะคลุม กองปุ๋ยหมักของผมหรือเปล่า นี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือราขาวนะครับ เนี่ย นะ ที่มันดำๆอย่างนี้เข้าใจว่ามันแก่นะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้มันแห้งไปนะครับเนี่ย เนาะ ค่อนข้างที่จะแห้งไป นะครับ ไอ้วงบ่อตัวนี้นะครับก็ ใช้ส่วนผสม เนาะ เป็นขี้วัวกับไอ้ ขุยมะพร้าวครึ่งๆนะครับเพื่อนๆก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยร้อนนะ พอขี้วัวน้อยมันก็ไม่ค่อยร้อนนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอย่างนั้น แต่ผิวหน้านี่คือแห้งมากนะครับ เดี๋ยวต้องเติมน้ำหน่อย ขยุยขยุยหน่อยนะให้น้ำมันซึม เข้าไปให้มันทั่วๆนะครับ นี่ วงนี้นี่คือผมใช้ขุยมะพร้าวกับขี้วัวนะครับ ครึ่งๆเนาะ แต่วงนี้นี่คือเอาขุยมะพร้าวโรยหน้านะครับเฉยๆเนาะ ก็เดี๋ยวขยุยขยุยหน่อย ขยุมขยุม <laughs> นี่ นะครับ คือมันเป็นแผ่นของไอ้เนี่ยนะครับเพื่อนๆอันนี้มันคืออะไรวะ ลืมชื่อมัน เอ่อรำรำนะครับเพื่อนๆก็สั่งรำละเอียด นะมา แต่ก็ได้รำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะรำที่ผมได้มานะครับ ถ้าได้รำละเอียดนี่คงจะดีกว่านี้นะครับ คือลำมันเป็นแผ่น คลุมข้างบนเอาไว้นะครับผมกลัวน้ำมัน มันลงไม่ดี ผมก็เลยขยุยขยุยขยุมขยุมมันหน่อย นะ มามาดูอีกวงบ่อหนึ่งกันนะครับ ว่าเชื้อราขาว มันจะเป็นยังไงนะครับ เปิดพังนี่นะครับ ก็มีเชื้อราขาวขึ้นนะครับ เนาะ แต่มันก็ไม่ได้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดนะครับเข้าใจว่าความชื้นมัน มันแทบจะไม่เหลือนะครับเพื่อนๆ จับดูนี่แห้งเลยนะฮะ แห้งมากนะครับ เนาะ ก็เลยทำให้ราขาวทำงานได้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เดี๋ยว เราก็จะ ขยุมผิวหน้ามันนะครับ ให้ไอ้แผ่นรำข้าวเนี่ยมันแตก เนาะน้ำจะได้ซึมลงไป ได้อย่างดีนะครับ โอเคนะครับ กองนี้นี่ร้อนนะครับเพื่อนๆ เอออันนี้ก็ใช้ ขี้ควายนะครับ ผสมกับไอ้ขุยมะพร้าวเหมือนกัน เพื่อนๆเห็น ไอ้น้ำลอยขึ้นมาไหม เนี่ยมีไอ้น้ำลอยขึ้นมานะครับ ร้อนนะเพื่อนๆเนาะ เนี่ย เออ ปุ๋ยหมักมันก็จะร้อนแบบนี้นะในช่วงเริ่มแรก เนาะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเย็นลงนะครับ เราก็ต้องมีการ กลับกองกลับอะไรด้วยนะ เนาะ โอเค พอขยุยขยุยเรียบร้อยแล้วเราก็เกลี่ยมันหน่อยนะเพื่อนๆน้ำมันจะได้ไหลแบบทั่วๆนะครับ เออ เติมน้ำเข้าไปหน่อย นี่นะครับ นี้เราก็เกลี่ยมันหน่อย ปึ๊บ ก็ไม่รู้ว่าเอาไปปลูกพืชปลูกผักแล้วมันจะดีหรือเปล่านะครับแค่อยากทำตามในคลิปที่ไปดูมาเฉย <laughs> เออ โอเค เกลี่ยแบบนี้แล้วก็ น่าจะโอเคแล้วนะ ครับ แล้วก็ตรงนี้ เกลี่ย เหมือนกัน น้ำจะได้ซึมไปอย่างทั่วถึงนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะเติมจุลินทรีย์เข้าไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมจะลดน้ำลงไปก่อนเนาะ ให้มันเปียกๆหน่อยนะครับ เปียกแค่ไหนนะฮะก็ ก็ตามใจเลยนะเพื่อนๆเนาะแต่ไม่ใช่เปียกโซก <laughs> เออ คือของพวกนี้นี่มันกะเอาล้วนๆนะครับ ไปควบคุมสัดส่วนสเกลอะไรเยอะมันก็เท่านั้นนะครับเพื่อนๆไม่มีใครทำได้เป๊ะขนาดนั้นหรอกเนาะ ไม่ใช่อยู่ในห้องปฏิบัติการห้องแลบอะไรอย่างนั้น เออนี่ เกลี่ยเรียบร้อยแล้ว นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวลดน้ำแล้วก็เติมจุลินทรีย์เข้าไปนะครับ จุลินทรีย์ที่ผมใช้เติมเข้าไปในกองปุ๋ยหมัก ไอ้สามอันเนี้ยก็คือ จุลินทรีย์ท้องถิ่นนะครับ เพื่อนๆ search เข้าไปเนาะใน Google ก็จะรู้วิธีการนะครับ ในการใช้ประโยชน์วิธีการเอาจุลินทรีย์ ท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ นะครับ เนาะ Google ก็มีวิธีการพวกนั้นให้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ พามาดู กองปุ๋ยหมักของผมเฉยๆเนาะไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีทุกๆคนครับ